ทุกข์คืออะไร การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ใครว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ทุกข์บ้างมีไหม ไม่น่ามีมั้ง อะไรก็ตามถ้าเกิดทุกข์หมด เนี่ยเกิดปรากฏต้นพุ่มไม้เนี่ยถ้าอาจารย์ผลักลงอ่ะทุกข์ไหม ทุกข์มีคนมาขโมยเงินจากต้นนี้ไปทุกข์ไหม ทุกข์สิสมมุติถ้าเป็นเงินเราทุกข์ไหมล่ะทุกข์เนี่ยกระเป๋าเนี่ยถือกันอยู่ถ้ามีเงินในกระเป๋าอยู่ ปรากฏอาจารย์บอกว่าออกไปเข้าห้องน้ำหมดเลยแล้วอาจารย์ก็เดินหยิบกระเป๋าทุกคนออกมาแล้วอาจารย์จกกลับบ้านเราเดินกลับเข้ามาอีกทีนึงอาจารย์หนีหายไปแล้วทุกข์ไหม ทุกข์ทุกข์เพราะอะไรอ่ะก็มีตังค์กันมาเลยทุกข์ ถ้าไม่มีตังค์ทุกข์ไหมล่ะเวลาตังค์หายทุกข์ไหม ถ้าไม่มีตังค์ถ้าตังค์ไม่ใช่ของเราเวลาไอคนนี้ตังค์หายไอคนนี้ทุกข์ไหม มันจะทุกข์ได้ไงเพราะไม่ใช่ตังค์ฉันใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าทุกข์ทุกข์ของอะไรการเกิด การเกิดปรากฏทุกๆอย่างมีการเกิดปรากฏเรามีเสื้อเพราะเราไปซื้อเสื้อมาป่ะ เสื้อเกิดยัง เกิดแล้วสำหรับใคร สำหรับเราก่อนหน้านี้เป็นเสื้อใคร เสื้อเขาเราไปซื้อมาเป็นเสื้อใครเสื้อฉันถ้าเสื้ออยู่ที่ร้านมีคนเอากรรไกรมาตัดทุกข์ไหม ไม่ทุกข์พอเรามาเป็นเสื้อฉันมีคนเอากรรไกรตัดทุกข์ไหมอ้าวเสื้อตัวเดียวกันทำไมทุกข์วะ มันตัวเดียวกันแท้ๆนะ สมมุติเรามีสามีเรามีภรรยาก่อนหน้าเราจะคบกันก่อนเขาจะมาจีบเราก่อนเราจะไปจีบเขาเขาเป็นสามีภรรยาของใครก็ไม่รู้เราเห็นเขากอดกันจูบกันเราทุกข์ไหม พอเวลามาเป็นสามีภรรยาฉันล่ะไปเจอกอดกับคนอื่นทุกข์ไหมเอ้าก็คนคนเดียวกันทำไมทุกข์ มันรู้ไหมว่าทุกข์เพราะอะไร ปัญจุปาทานขันธ์อุปทานขันธ์ห้าขันธ์ห้า ก็คือขันธ์ห้า มันมีตามธรรมชาติโต๊ะเก้าอี้หน้าต่างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมีของมันอยู่แล้วแต่มันมีอุปทานเข้าไปยึดว่าขันธ์ห้าเนี่ยฉัน กายเนี่ยฉันผมฉันหน้าฉันหูฉันตาหูจมูกลิ้นกายใจของฉัน นี่ผัวฉันสามีภรรยาฉันมันของฉันหมดเลยเห็นป่ะ เราทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเหตุปัจจัยภายนอกหรือทุกข์เพราะเหตุปัจจัยภายใน ภายในทำไมถึงเป็นภายในล่ะทำไมไม่เป็นภายนอกเอ้าคนอื่นด่าฉันฉันทุกข์แสดงว่าเขาเป็นต้นเหตุของการด่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของฉันสิก็เขาเป็นคนด่าฉันเองเนี่ยเขากำลังก่อเวรสร้างกรรม อาจารย์ถามว่าถ้าเขาด่าเรา แต่เราไม่สนใจว่าเขาด่าอะไรเราจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์คนนั้นด่าเหมือนเดิมเขาด่าเราด่าเราด่าใน A ใน B ใน C เขาด่าใน A ใน B ใน C แต่ไม่ด่าเราเขาด่าไหม ด่าเหมือนเดิมเห็นป่ะแต่เราทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะเขาไม่ได้ด่าเราใช่ไหมแต่เขาด่าไหมด่าแล้วเขาจะเป็นต้นเหตุในการทำให้เราทุกข์ได้ไงในเมื่อเขาก็ด่าอยู่เขาไม่ได้หยุดด่าเลยแต่เขาเปลี่ยนคนด่าเท่านั้นเองแต่พอเวลามาด่าเราปุ๊บอ้าวโกรธเลยไม่พอใจไม่พอใจเพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขากำลังด่าฉันเขาไม่ได้ด่าคนอื่นเขาด่าฉันได้ไงฉันอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่าเนี่ยตัวกูของกูมันมีตัวตนมาเลยทุกข์ไงถ้าไม่มีตัวทุกข์จะทุกข์ได้ไหมก็ไม่ทุกข์ เนี่ยเรียกว่าตัวอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเรียกว่าตัวทุกข์ การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเรียกว่าทุกข์ การเฒ่าชแลแก่ชราการตั้งทนอยู่ไม่ได้สิ่งใดก็ตามที่ตั้งอยู่แล้วมันทนอยู่ไม่ได้มันจะต้องแตกทำลายเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานี่เรียกว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนทุกขโทมนัสคือทุกข์ โสกะปริเทวะก็คือเศร้าโศก โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเสียใจล่ำไรลำพันธ์คับแค้นใจ พัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเราก็ทำให้เกิดทุกข์ นี่เรียกว่ากองทุกข์ทั้งหมดทุกข์เพราะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวมีตนของเราถ้าเราไม่มีมันก็ไม่ทุกข์แต่ทีนี้มันมีสิ มันต้องทุกข์แน่ๆเพราะมันมีเพราะเรายังไม่สามารถถอนอุปทาน หรือเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเรานะเราเห็นทุกอย่างเป็นของเราหมดถ้าเราไปเอามาเราจะเห็นทุกอย่างว่าเป็นของเรา แต่ถ้าเราไม่เอามามันยังไม่ใช่ของฉันแต่ประเด็น ปัญหาของเราต้นเหตุ ไอ้ทุกข์เนี่ยมันมีเหตุเรียกว่าสมุทัยใช่ไหมเหตุในการเกิดขึ้น พระเจ้าเลยตรัสว่าเหตุในการเกิดขึ้นของทุกข์เนี่ยเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท